ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักและเคารพ ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมนายประยงหรือพ่อประยงค์ จากไร่ตระกูลปรีเลี่ยมนะครับ ก็ได้พามาชมแปลงหญ้าไน แปลงปลูกไม้นะครับ ก็ได้10 กว่ามือนะครับแปลงนี้ ผมก็จะได้พามาชมนะครับ ว่า แปลงปลูกไม้3 ไร่นะครับ เพื่อจะ ขยายท่อนพันธุ์ ต่อไปนะครับ เพื่อจะให้เพียงพอ กับเพื่อนๆสมาชิก ที่สั่งออเดอร์มานะครับ ก็ต้องปลูกรองรับไว้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ท่อนพันธุ์ก็มีอยู่ประมาณ15 ไร่นะครับผม นี่นะครับ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆนะครับ แปลงที่ปลูกไม้นะครับ ก็กำลังแตกหน่อขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับผม นี่นะครับผม แปลงนี้ก็คือได้รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกบ นะครับ พี่น้องก็ จะได้เห็นความสวยงามของ หญ้าไน แปลงไม้นะครับ นี่นะครับถ่ายเบิ่งใกล้ๆนะครับผม คงอีกบ่นานนะครับ ก็จะได้ตัด เป็นท่อนพันธุ์นะครับผม แปลงนี้ก็คือ ต่อสองนะครับ กำลังจะพอตัดนะครับต่อสอง นี่ก็ได้พามาชม ทั้งแปลงปลูกไม้ ทั้งแปลง ต่อสองนะครับ ก็จะได้ใกล้จะตัดอีกแล้วนะครับต่อสอง เพิ่นก็กำลังงามขึ้นมานะครับ นี่แหละครับพี่น้องหญ้าไน ผลดีของการปลูกทีนะครับ เพิ่นก็ จะเกิดมา ตอนแรกก็คือ ทีนะครับ คุ้มพวกหญ้าธรรมชาติได้ดีนะครับ ผลดี กับการปลูก ทีนะครับผม นี่มือนี่ก็จะ ปล่อยน้ำเขาอีกนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ย พาท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆนะครับ ว่าเพิ่น จะงามขนาดไหนนะครับ แค่10 กว่ามือนะครับ หญ้าในแปลงนี้ คืองามเร็วนะครับ นี่นะครับ หน่อใหญ่นะครับแปลงหญ้าไนแปลง ปลูกใหม่3 ไร่นะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อหน้าผมก็จะได้มาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ สวัสดีครับ